พาคุณผู้ชมนะคะไปต่อกันกับโครงการดีๆจาก Gulf ค่ะ ปิดฉากความสำเร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กับ Green Mission by Chula x Gulf ภารกิจรักยั่งยืนปีที่ 2 แล้วค่ะ ซึ่งได้ร่วมกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ และสถานีวิทยุจุฬาส่งเสริมให้เยาวชน คิดนวัตกรรมในการรับมือเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รายละเอียดโครงการดีๆแบบนี้เป็นอย่างไรไปติดตามในรายงานนี้ค่ะ
ปิดฉากอย่างสวยงามกับโครงการ Green Mission by Chula x GULF ภารกิจรักยั่งยืนปีที่ 2 ภายใต้แนวคิด Climate Change Adaptation โลกเปลี่ยนเราปรับ โครงการที่บริษัท Gulf Development จำกัดมหาชนหรือ Gulf ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อส่งเสริมเยาวชน ให้คิดนวัตกรรม รับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ปีนี้ทีมจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์คว้ารางวัลชนะเลิศจากผลงานแชมป์นวัตกรรมแผนที่ข้อมูลและพยากรณ์การระบาดโรคที่วิเคราะห์ข้อมูลผู้ป่วย สภาพอากาศและภาพถ่ายดาวเทียม เพื่อคาดการณ์และยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกได้อย่างทันท่วงที และคว้าโล่เกียรติยศพร้อมทุนการศึกษา 40,000 บาท จากผู้สมัครกว่า 798 ทีมทั่วประเทศ มีเพียง 20 ทีมที่ผ่านเข้ารอบและได้รับโอกาสเรียนรู้แบบเข้มข้น เริ่มตั้งแต่การทัศนศึกษา ณ โรงไฟฟ้าอุทัยของ Gulf และสถานีภาคพื้นดินไทยคม จังหวัดปทุมธานี ต่อเนื่องด้วยกิจกรรม boot camp 3 วัน 2 คืน ณ ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาค จุฬา จังหวัดสระบุรี ซึ่งจัดขึ้นในรูปแบบ Carbon Neutral Event เพื่อลด carbon footprint อย่างเป็นรูปธรรม ภายในค่ายน้องๆ จะได้รับทั้งความรู้และแรงบันดาลใจ จากผู้เชี่ยวชาญคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันคาร์บอนเพื่อความยั่งยืน พี่ๆ จากชมรม Club Below 1.5 Degree Celsius รวมถึงทีม Gulf อาสาที่ร่วมเป็นพี่เลี้ยงอย่างใกล้ชิด กิจกรรมในค่ายออกแบบให้เรียนรู้จากการลงมือทำจริง ตั้งแต่การพัฒนาทักษะคิดวิเคราะห์ วางกลยุทธ์ และเสริม growth mindset เพื่อเตรียมเยาวชนสู่การเป็นผู้นำสร้างสรรค์โลกอย่างยั่งยืน และก่อนจะถึงรอบสุดท้าย น้อง ๆ ทั้ง 20 ทีม ต้องผ่านด่าน hackathon สุดเข้มข้น เพื่อชิงสิทธิ์เข้าสู่รอบ Final Pitching โดยคณะกรรมการใช้เกณฑ์พิจารณาทั้งด้านวิชาการ ความเป็นไปได้ แนวทางพัฒนาและการนำเสนอ ผลการตัดสินรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ โรงเรียนน้ำพองศึกษา กับแอปพลิเคชัน AI ประเมินความสุขของทุเรียน และรองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย กับแอปพลิเคชันดูแลสุขภาพรับมือ Climate Change พร้อมกับมอบรางวัลที่ปรึกษาดีเด่นให้แก่อาจารย์ทั้งสองโรงเรียน Gulf ย้ำความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งนวัตกรรม เพราะเยาวชนคือพลังสำคัญในการขับเคลื่อนโลกสู่ความยั่งยืน ขณะนี้โครงการยังมีการประกาศผล Popular Vote by Gulf ที่กำลังจะเปิดเผยในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ เพื่อค้นหาโครงงานสุดสร้างสรรค์ชิงรางวัล Popular Vote by Gulf ทุนการศึกษา 10,000 บาท